สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเซิร์ฟเอาชีวิตรอดเปิดใหม่นะครับ หรือเซิร์ฟ เอส เอ็ม พี ที่สามารถเล่นได้ทั้ง Java ทั้ง Bedrock นะครับ ก็คือเซิร์ฟ talkzemcraft นั่นเองครับ ระบบแรกนะครับก็จะเป็นระบบคำสั่งสำหรับผู้เล่นมือใหม่นะครับ หรือผู้เล่นที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ นี่ครับคำสั่งแรกจะเป็น spawn สามารถ warp มาที่นี่ได้ครับ เป็นจุดเริ่มต้นสำหรับผู้เล่นครับ ทับ shop นะครับ เป็นการแบบไปซื้อของหรือขายของที่ร้านโชห่วยระยะไกลครับ อยู่ร้านตรงนี้เลย นี่ตรงนี้เลย เราสามารถซื้อขายพืช หรือสิ่งที่ drop จาก monster แร่แล้วก็บล็อกแล้วก็พวกอาหารได้ครับ นี่ครับ นี่ ของที่ขายก็จะมีตามนี้เลยครับ นี่ จะมีอย่างอื่นด้วยนะครับ พวกบล็อกพวก monster แต่ผมขี้เกียจอธิบายนะครับ <laughs> มันเยอะ ระบบต่อไปนะครับ จะเป็นระบบการซื้อขายสัตว์เลี้ยงนะครับ นี่ จะมีสัตว์เลี้ยงน่ารัก สัตว์เลี้ยงดุร้าย สัตว์เลี้ยงตัวน้อยนะครับ ตามนี้เลย แล้วก็จะมีพวกคำสั่งพวก pet shop ด้วยนะครับ ระบบต่อไปนะครับ จะเป็นระบบของตลาดโลกนั่นเองนะครับ นี่จะเป็นระบบที่เราไม่สามารถซื้อของหรือขายของที่ร้านโชห่วยตรงนู้นได้นะครับ หรือแบบร้านโชห่วยมันแบบตั้งราคาแพงเกินหรือมันขายถูกเกินเราก็จะมาขายตรงนี้ได้ครับ ต่อไปจะเป็นระบบ quest นะครับ นี่เราสามารถมารับ quest ตรงนี้ได้เลยครับ แต่ตอนนี้ผมติด bug อยู่มันเลยรับไม่ได้นะครับ <laughs> ระบบต่อไปนะครับ เป็นระบบ protect ครับ นี่อันเดี๋ยวผมวางให้ดูก็คือบล็อกอันนี้ครับ นี่เราสามารถมาซื้อ protect ได้ตรงนี้เลยนะครับ ถ้าถ้า protect หมายถึงอะไรนะครับ ก็คือ protect นั้นสามารถเอาไว้ป้องกันบ้านป้องกันระเบิดได้นะครับ นี่สามารถมาซื้อตรงนี้ได้เลย เดินลงมาแล้วเลี้ยวขวาได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นระบบ มันไม่เชิงว่าระบบหรอกครับ มันเป็นบอร์ดครับ เอาไว้ดูเงินของผู้เล่น จะอันดับเงินของผู้เล่นครับ ต่อไปนะคะจะเป็นระบบของกาชาปองนะครับ เราสามารถมาสุ่มกาชาตรงนี้ได้เลยครับ นี่ จะมีของที่เราไม่สามารถหาจาก Enchantment ทั่วไปได้นะครับ นี่เห็นไหมเนี่ยพวกดาบ Looting ไอ วี เนี่ย ปกติมันจะไม่มีครับ ถ้าถามว่าคีย์หามาจากไหนครับ คีย์หาซื้อได้จากตัวนี้เลยครับ ตัวนี้เลย ตัวนี้เลยครับ นี่เห็นไหมหนึ่งหมื่นนะครับ จะได้หนึ่งคีย์นะครับสองเอ้ยหนึ่งหมื่นแปดจะได้สองคีย์นะครับ ส่วน สองหมื่นห้าจะได้สามคีย์นะครับ ส่วนสี่หมื่นสองหรือเปล่า เออ น่าจะสี่หมื่นสองนะครับ จะได้ห้าคีย์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นระบบอาชีพนะครับ สามารถมารับอาชีพกับตัวนี้ได้เลย นี่ครับ จะมีพวกอาชีพนักเดินทางอาชีพ farmer อาชีพตัดไม้อาชีพไอขุดดินอาชีพตกปลาอาชีพ พวกขุดหินแล้วก็ hunter crafter ได้ครับ มารับตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงที่รับอาชีพสำหรับผู้เล่นที่ไม่สามารถคุยกับตัวที่ผมไปเมื่อกี้ได้เลยครับ นี่จะอยู่ตรงนี้เลยครับ ตรงแถวตลาดนี่ครับ ตรงนี้เลย นี่เห็นไหมครับ มันจะเขียนชื่อไว้บอกอยู่ครับสำหรับผู้เล่นที่ไม่สามารถรับอาชีพตรงนู้นได้ เห็นไหมครับ ตามนี้เลยครับ นี่ เป็นไง นี่เห็นไหมครับ Hunter Farmer Fishing Man ยังอยู่ครบหมดเลยครับ เห็นปะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เป็นเท่านี้นะครับ บ๊ายบายทุกคน เอาไว้เจอกันครับ จุ๊บมั่ว